สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกัญญากรกอมาศ ปฏิบัติหน้าที่เป็นอปพลในหน่วยค่ะ จุดนี้คือจุดที่ตรวจ คัดกรองโควิดกับอุบัติเหตุนะคะ สภาพการจราจรทั่วไปก็ยังปกติค่ะ ยังไม่มีอุบัติเหตุอะไรร้ายแรง สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นก็ยังไม่มีปัญหาค่ะ ก็ฝากถึงผู้ขับขี่ให้เคารพกฎจราจรนะคะ เมาไม่ขับค่ะ เมาก็ให้นอนอยู่บ้านนะคะ หรือว่าถ้าคิดว่าตัวเองไม่พร้อมในการขับรถก็ให้จอดแล้วพักผ่อนก่อนค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ